สวัสดีครับทุกๆคนครับผมสวัสดี เพื่อนๆทุกๆคนครับ ทุก ทุกๆคนทุกๆที่เนาะทั้งต่างประเทศและในประเทศนะครับผมวันนี้อนุนน้ำโขงก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว ที่หาดพยูนนะครับเมื่อวานนี้เราไปหาดพลามาแล้วเนาะเมื่อวานซืนนะครับ วันนี้พากลับมาที่หาดพยูนนะครับ หาดพยูนเวลานี้นะครับอากาศครึ้มนะครับเพื่อนๆ อากาศครึ้มแล้วก็ มีเมฆเป็นส่วนมากทะเลก็คลื่นแรงนะครับ เดี๋ยว อนุนน้ำโขง คลิปต่อไปจะพาเพื่อนๆลงไป เดินเล่น แถวชายทะเลนะครับนี่ชายทะเลที่เพื่อนๆเห็นครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ อากาศแบบ อากาศแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะครับเพื่อนๆ ไปจะพาเพื่อนๆลงไปดูครับผม เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับ ไม่รู้กดยังไงเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้กดยังไง พอดี มันเป็น โปรไฟล์ใหม่เนาะ นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู คลื่นทะเลตอนตอนนี้ประมาณ สิบห้านาฬิกากว่าๆครับเพื่อนๆอากาศ ที่ทะเล พยูนก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมาก ตอนนี้ก็ ดูครับ คลื่นทะเลสวยมากเลยครับ วันนี้อนุนน้ำโขงก็ พามาเก็บบรรยากาศสวยงามเหมือนเดิมนะครับ มันทำให้ มีความสุขนะครับ ความสุขที่เราหาซื้อไม่ได้ เราต้อง ใช้เวลากับมันนะครับใช้เวลากับมัน ใช้เวลาให้กับชีวิตเราเวลาที่มัน ทำงานหนักมาแล้วนะครับทำงานหนักมาแล้วเราก็ควรที่จะ มีเวลาพักผ่อน นะครับถึงจะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่มันก็มีค่านะครับสำหรับ คนเราทุกๆคนนะครับ เนี่ยอนุนน้ำโขงจะพาลงมาที่นี่เลยนะครับ คลื่นคลื่นแรงมากครับตอนนี้นะครับนี่นะครับ คลื่นแรงมากสวยงามมากเลยครับผม นะ นะครับสวยงามมากเลยนะครับคลื่นเวลานี้นะครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็พยายามจะพาเพื่อนๆมาเก็บบรรยากาศ ชายทะเล เพราะว่าตรงที่อนุนน้ำโขงอยู่ก็อำเภอบ้านฉางนะครับอำเภอบ้านฉางมันก็มีทะเลนะครับมีทะเลอยู่ใกล้ๆที่พักของอนุนน้ำโขงเองครับเพื่อนๆ ก็เลยถือโอกาส อาจจะถ่ายทะเลบ่อยหน่อยนะครับอาจจะถ่ายทะเลบ่อยหน่อยเพราะว่า มัน มันเป็นสิ่งใกล้ตัวเราเนาะเป็นสิ่งใกล้ตัวเรา ที่มันสวยงามเราก็พยายามจะเก็บ บรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นะ บรรยากาศที่เราหาซื้อไม่ได้แต่เราต้องไปหาเขาโอ้คลื่นแรงมากเพื่อนๆคลื่นซัดก็มาแรงมากเลยครับเมื่อกี้นี่เนาะ <laughs> โอ้โหเปียกเลย นะครับ นะ ก็ ก็จะพาเพื่อนๆได้ชมคลิปเยอะๆหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่า วันนี้อนุนน้ำโขงเข้างานค่ำครับเข้างานค่ำแต่ก็ถือเวลาออกมาไวหน่อยนะครับมา เพื่อจะเก็บบรรยากาศชายทะเล ให้เพื่อนๆเราทุกๆคน ได้ชมทางใกล้ทางไกลนะครับต่างประเทศและในประเทศ ในประเทศเราก็อาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่าอยู่ภาคเหนือภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ หลายๆจังหวัดก็ไม่ติดทะเลนะครับอนุนน้ำโขงก็ฝากคลิปอนุนน้ำโขงนะครับเพื่อจะได้ ให้เพื่อนๆ ได้เห็นบรรยากาศดีๆสวยๆงามๆนะครับ ก็ฝากคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม